สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้การใช้งาน sort หรือว่าการเรียงลำดับใน array สมมติว่าเรามีตัวแปรนะครับ เป็น let fruit ให้มันมีค่าเท่ากับ array นะครับ array ใน fruit มีอะไรบ้าง สมมติว่ามี orange มี orange นะครับ มี mango ตัวนี้นะครับก็จะเป็น array ในแบบของ string นะครับ เก็บค่า string แล้วก็นะครับก็จะมี coconut อย่างสุดท้ายนะครับ lemon โอเคสมมติว่าเรามี array ที่เป็น string แบบนี้ เสร็จแล้วเราบอกว่าเราอยากให้มันเรียงลำดับนะครับ โดยเราจะใช้งาน for loop ขึ้นมาก่อน เราบอกว่าเหมือนเดิมครับ let fruit ตัวนี้ let i ก็ได้นะครับ let i of fruit ครับ index of fruit เนี่ย ก็ให้มันแสดงออกมาทางบอกว่า console ก็จะเป็น console.log แล้วก็แสดงค่า i ค่า index ที่รันออกมาทั้งหมดนี้ มันก็จะรันมาตาม index นะครับ index ที่ 0 ก็ orange ที่ 1 ก็ mango coconut lemon เรียงตามแบบนี้ ทีนี้เราบอกว่าเราอยากให้มันเรียงลำดับตามอักษรภาษาอังกฤษตั้งแต่ A B C D E F จนไปถึง Z ทำยังไงนะครับ เราก็จะต้องกำหนดตัว fruit ตัว fruit ตัวแปร fruit เนี่ย ให้มันมีค่าเท่ากับ fruit sort อันนี้ก็คือใช้ method sort แบบนี้ พอใช้ method sort ปุ๊บ เซฟอีกที เราจะสังเกตว่ามันก็จะเรียงลำดับจากตัวภาษาอังกฤษนะครับ จาก A ไปถึง Z เนี่ย C L M O นะครับ เรียงลำดับแบบนี้เลย ทีนี้ถ้าเกิดเราบอกว่าเราอยากเรียงจากตัว Z มาจนถึง A นะครับ ก็คือจากเริ่มตั้งแต่ O M L C เราก็สามารถทำได้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเราจะใช้ตัว method chaining นะครับ ก็คือใช้ dot reverse เข้าไปเพิ่ม dot reverse เข้าไปด้านหลังเนี่ยนะครับ ด้านหลังตัว sort พอ reverse นะครับ พอ sort ปุ๊บ reverse ปุ๊บ มันก็จะเรียงจากหลังมาหน้า จาก Z มาถึง A อันนี้ก็คือการใช้ method sort ในการเรียงลำดับ alphabet จาก A ไปถึง Z หรือว่าการ reverse ใน array นะครับ